สวัสดีครับ วันนี้นะครับพามาชมห้องสุดคอนโดที่คอนโดสุดหรูสุดฮิตในย่านฝั่งธนอีกแล้วนะครับ คอนโด The Tree Rio Bangaor Station นะครับห้องที่จะพามาดูวันนี้นะครับเป็นห้องแบบเช่านะครับปล่อยเช่าในราคาเพียง 8,000 บาทต่อเดือนนะครับแต่จะพาไปดูกันว่าห้องนี้มีอะไรพิเศษนะครับห้องนี้ตั้งอยู่บนชั้น 20 นะครับหันหน้าไปทางทิศเหนือ นะครับเข้ามาในโซนแรกนะครับ ห้องนี้นะครับทางเจ้าของนะครับตกแต่งเป็นชั้นวางทีวี เกือบจะเต็มพื้นที่ตรงนี้เลยนะครับมีทีวีสมาร์ททีวีขนาด 30 นิ้วให้นะครับผม ด้านในก็สามารถ adapt เป็นชั้นวางของหรือว่าเก็บรองเท้าได้นะครับผม ฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งขวามือตรงนี้คือ ผู้ที่มาเช่าอยู่ครับสามารถเปลี่ยนแปลงหรือว่า adapt ได้เองนะครับว่าจะเอาตู้เสื้อผ้าตัวนี้นะครับไปวางไว้ตรงห้องนอนและนำของที่อยู่ในห้องนอนตรงนั้นนะครับมาวางไว้ด้านแทนตู้เสื้อผ้าก็ได้นะครับตู้สีขาวตรงนั้นนะครับผม ฝั่งนี้มีโซฟาให้นะครับเป็น โซฟาขนาด2ที่นั่งนะครับพร้อมโต๊ะกลางแบบนี้แล้วก็เก้าอี้ตัวเล็กให้ไว้เวลาปีนของนะครับตู้เสื้อผ้านี้มันจะมีกิมมิคเล็กๆนะครับ คือด้านในนะครับก็จะเป็นชั้นวางของแบบนี้ นะครับแล้วก็ด้านนี้ก็สามารถเลื่อนกระจก ปรับเปลี่ยนกระจกแบบนี้ได้นะครับ แบบนี้เลยแล้วก็ตู้เสื้อผ้าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็เต็มพื้นที่เกือบจะถึงฝ้าเลยเลยมีเก้าอี้แบบนี้มาให้นะครับช่วยใช้ยืนเวลาเราจะเอาของด้านสูงๆนะครับ แล้วก็การปิดง่ายมากๆเลยนะครับผม ด้านนี้ก็สำหรับคุณผู้หญิงเลยนะครับตู้เสื้อผ้าแบบนี้ นะครับเก็บเครื่องสำอางอะไรแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับห้องนี้แนะนำมากๆเลย ถัดมาในโซนของห้องนอนนะครับจะกั้นด้วยกระจกบานเลื่อนแบบนี้นะครับผม3ตอน ซ้ายมือนะครับจะเป็นในโซนของ ชั้นวางทีวีหรือว่าเป็นตู้เก็บของนะครับสามารถ adapt ได้หลายอย่างแล้วก็มีโต๊ะหัวเตียงให้ด้านขวามือมีเครื่องดูดเครื่องกรองอากาศนะครับแล้วก็จะมีเป็นเหมือนตะกร้าผ้าให้ด้วยนะครับ พิเศษสุดๆเลยสำหรับตรงนี้นะครับเตียงเป็นขนาด6ฟุตนะครับย้ำนะครับว่าเป็น6ฟุตนะครับวางเต็มพื้นที่แบบนี้เลยพร้อมหมอนให้นะครับหมอนก็จะเป็นแบบหมอน ยี่ห้อค่อนข้างดีนะครับแต่จำไม่ได้ว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะครับเป็นเกรดโรงแรมเลย นะครับผมมีให้แบบนี้เลยแล้วก็ห้องนี้นะครับเทควิวไปทางแม่น้ำเจ้าพระยาครับ นะครับเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับผม เทควิวเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมฝั่งทางทิศเหนือนะครับ ห้องนี้ก็เลยจะได้ เขาเรียกว่าอะไรได้รับลมด้วยแล้วก็ไม่ร้อนด้วยนะครับ ตลอดทั้งวันเลยแล้วก็ตลอดทั้งปีเลยนะครับ ทิศทางทิศเหนือก็แนะนำสำหรับลูกค้าที่จะมาเช่าห้องเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ฝั่งในโซนครัวนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย ตู้เย็นไมโครเวฟเตาไฟฟ้าเครื่องดูดควันแล้วก็เครื่องซักผ้าฝาหน้าให้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านในก็จะมีเป็นเครื่อง ทำน้ำอุ่นนะครับ แล้วก็ shower sink ล้างหน้าโถสุขภัณฑ์แล้วก็กระจกเต็มพื้นที่แบบนี้เลยนะครับ ใครสนใจนะครับ ห้องนี้ปล่อยเช่าแค่ 8,000 บาทเองนะครับผมรวมส่วนกลางต่อเดือนนะครับผม ใครสนใจสามารถทักมาได้เลยนะครับ